เมื่อเอ่ยถึงวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของแผ่นดินไทย ชื่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คือพระนามที่ชาวสยามทุกยุคสมัยจดจำ พระเกียรติคุณด้านความกล้าหาญถูกกล่าวขานอย่างกว้างขวาง แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้พระองค์สามารถยืนหยัดต่อกรกับจักรวรรดิหงสาวดีอันเกรียงไกรนั้น ไม่ได้มาจากความกล้าเพียงอย่างเดียว หากเกิดจากระเบียบวินัยและความเด็ดขาดที่พระองค์ทรงยึดถือเป็นรากฐานของการนำทัพและการฟื้นฟูบ้านเมือง ประวัติโดยย่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อพ.ศ. 2098 ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก พระองค์มีพระเชษฐภคินีคือพระสุพรรณกัลยา และพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรสหรือพระองค์ขาว ขณะที่ทรงพระเยาว์พระองค์ทรงใช้ชีวิตอยู่ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก จนกระทั่งพระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกในสงครามช้างเผือก สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลกยอมอ่อนน้อมต่อหงสาวดี จึงทำให้พระเจ้าบุเรงนองได้เมืองพิษณุโลกกับอยุธยา และทำให้สยามตกเป็นประเทศราชของพม่า เพื่อยืนยันความจงรักภักดีของกษัตริย์ พระเจ้าบุเรงนองทรงขอพระสุพรรณกัลยาและพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีในพ.ศ. 2107 ทำให้พระองค์ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนตั้งแต่มีพระชนมายุเพียง 9 พรรษา ประทับอยู่หงสาวดี 8 ปี และเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาเมื่อพระชนมายุ 17 พรรษา พ.ศ. 2115 ครั้งที่อยู่ในเมืองหงสาวดีก็ได้แสดงความปรีชาสามารถให้ปรากฏหลายต่อหลายครั้ง พระนเรศวรทรงเติบโตภายใต้สภาพแวดล้อมที่เข้มงวดตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่อพระชนเพียง 9 พรรษา พระองค์ถูกส่งไปเป็นองค์ประกันณกรุงหงสาวดีที่นั้น พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงเชื้อพระวงศ์ต่างเมือง แต่ต้องดำรงพระชนภายใต้กฎระเบียบอันเคร่งครัดของราชสำนักพม่า การฝึกทหารวิถีแห่งนักรบ และความระมัดระวังทุกย่างก้าวล้วนหล่อหลอมให้พระองค์ซึมซับระเบียบและวินัยระดับสูงติดพระองค์มาตั้งแต่วันนั้น หลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่หงสาวดี บ้านเมืองอ่อนแอ ผู้คนระส่ำระสาย หัวเมืองต่างๆแยกตัวเป็นก๊กเป็นเหล่า พระนเรศวรเมื่อทรงประกาศอิสรภาพแล้ว จึงต้องเผชิญภารกิจอันหนักหน่วง นั่นคือการทำให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ความเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง นักประวัติศาสตร์จึงมักกล่าวว่าในรัชกาลของพระองค์ กองทัพสยามมีความเป็นระเบียบและจงรักภักดีที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ในศึกบางครั้งเมื่อทหารเสียขบวนหรือฝ่าฝืนพระบรมราชโองการ พระองค์ทรงลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อให้กองทัพทั้งปวงตระหนักว่าการรักษาคำสั่งคือหัวใจของความอยู่รอดของประเทศ พงศาวดารบางฉบับบันทึกว่าเมื่อทหารกลุ่มหนึ่งถอยโดยพลการจนทำให้แนวรบปั่นป่วน พระองค์ทรงสั่งลงโทษทันทีและไม่ให้ผู้ใดกล้าทำผิดซ้ำอีก ความเด็ดขาดนี้ทำให้กองทัพสยามเป็นหนึ่งเดียวไม่มีผู้ใดลังเลเมื่อได้รับคำสั่ง มีบทบันทึกประวัติศาสตร์ที่เล่าถึงความเข้มงวดและบทลงโทษอย่างรุนแรง ต่อผู้กระทำความผิด และให้รางวัลสำหรับผู้กระทำความดีความชอบ เป็นที่รับรู้รับทราบกันทั่วทั้งทหารและชาวบ้านทั่วไป มีเรื่องเล่าจากนักบันทึกประวัติศาสตร์ชาวต่างชาติ ที่มีผู้นำมาเล่าไว้เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ว่า องค์นเรศวรหรือที่เรียกกันว่าพระองค์ดำมักออกเสด็จประพาสด้วยพระองค์เองอยู่เสมอ พร้อมกับผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน โดยพาเรือเข้าไปในหมู่บ้าน มีอยู่คืนหนึ่ง เกิดพายุหนักมากจนไม่อาจกลับวังได้ ที่ข้างคลองมีกระท่อมของหญิงชรา ยินดีต้อนรับเลี้ยงดูข้าวปลาอาหาร พระองค์ดำตากฝนไปตัวเปียกมีอาการหนาวสั่น จึงขอสุราเพื่อนำมาดื่มให้ร่างกายอุ่นขึ้น ชาวบ้านส่วนมากยุคนั้นมักมีการหมักสุราไว้ในบ้าน แต่เป็นอยู่ในช่วงเข้าพรรษา เป็นกฎขององค์เหนือหัวที่ไม่ต้องการให้ชาวบ้านดื่มสุรา หญิงชราจึงไม่ยอมให้ชายแปลกหน้าขอร้องเพราะรู้สึกหนาวสั่นสะท้าน หญิงชรารู้สึกเห็นใจจึงไปนำสุรามาให้ดื่ม แต่กำชับว่าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกใคร เวลาต่อมามีคนมาจากวังรับหญิงชราเข้าวัง เมื่อหญิงชราเห็นพระองค์ดำที่หน้าตาเหมือนกับชายแปลกหน้าคืนนั้น แล้วแทบเป็นลมเกรงจะถูกลงโทษ แต่แล้วพระองค์กลับให้รับเลี้ยงเข้ามาอยู่ในวัง เหตุที่ว่าสำหรับการให้เหล้าครั้งนั้น ไม่ได้ถือโทษเพราะเหมือนให้ต้องการรักษาและให้ร่างกายอบอุ่นคลายหนาวสั่น เป็นเรื่องเล่าที่ชาวต่างชาติเป็นผู้บันทึกแสดงให้เห็นถึงความมีพระเมตตาของพระองค์ดำ